สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwan Gypsy ค่ะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ประจำเดือนธันวาคมพศสองห้าหกสามนะคะ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมเป็นครั้งแรกสามารถกดติดตามได้ที่สัญลักษณ์สีแดงด้านข้างได้เลยนะคะ การทำนายสไตล์หมอขวัญในคลิปนี้จะใช้ศาสตร์ยิปซีเป็นหลักในการสื่อเพื่อหาคำพยากรณ์นะคะ ซึ่งจะเป็นการอ่านไพ่แบบกว้างๆไม่เจาะจงดวงของใครค่ะ คำทำนายในคลิปนี้อาจตรงหรือไม่ตรงกับดวงของคุณก็เป็นได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันค่ะ หรือว่าเป็นแนวทางให้คุณใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังขึ้นนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ในเบื้องต้นก็จะทำนายภาพรวมให้ก่อนนะคะ แล้วก็จากนั้นจะมีการเจาะจงนะคะ ดวงการงานการเงินความรักให้ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Hermit ค่ะ Knight of Swords Justice Seven of Pentacles King of Cups Date The Hangman Ace of Swords The Star The Hierophant Wheel of Fortune The Sun นะคะ เอ่อ ไพ่ของชาวราศีกันย์นี่ค่อนข้างจะมีความลึกลับนิดๆ เกี่ยวข้องกับสิ่งลึกลับนิดๆนะคะ เอ่อ ประเด็นที่เห็นชัดที่สุดก็คือคนที่จากไปแล้ว คนที่เคยรักกัน เคยจะ เอ่อ เคยอยู่ในครอบครัวเดียวกัน ซึ่งจากไปแล้ว เอ่อ ยังคงห่วงใยนะคะ ยังคง เอ่อ แอบมองเราอยู่นะจ๊ะ <laughs> ก็ อาจจะสื่อประมาณว่าคนบนฟ้า คนที่กลับไปอยู่บนฟ้าแล้ว คนที่เป็นญาติ คนที่เราเคารพรักเนี่ย ท่านมองลงมาแล้วก็ ให้กำลังใจนะคะ ส่งสัญญาณดีๆมาให้เรานะคะ เหมือนอวยพรให้เรานะคะ สำหรับคนที่มีคนที่บ้านไม่สบายเนี่ยก็ต้องจับตามองช่วยเฝ้าระวังดูแลกันด้วย เห็นอาการอะไรผิดปกติเนี่ยต้องพาไปหาหมอเลยนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ เพราะว่าคนในครอบครัวของท่านมีเกณฑ์เจ็บป่วยนะคะ ถ้าไม่เจ็บป่วยก็คือบาดเจ็บ ก็ขอให้คุณสอดส่องและดูแล คนที่คุณรักให้ดีๆเลยนะคะ ในด้านของการงานอาจจะดูทรงๆไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากสักเท่าไหร่นะคะ ชีวิตภาพรวมของชาวราศีกันย์ก็ อยู่ในเกณฑ์ ลงตัวนะคะ ความเดือดเนื้อร้อนใจไม่ค่อยมีเข้ามานะคะ เป็นชีวิตที่ค่อนข้างราบเรียบนะคะะเดี๋ยวมาดูเจาะลึกกันนะคะในแต่ละเรื่อง เรื่องแรกคือเกี่ยวกับการงานนะคะ หมอขวัญขอแบ่งเป็นสองกลุ่มแบบนี้ง่ายๆละกันก็คือ นักลงทุนพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของธุรกิจคนทำกิจการส่วนตัวอันนี้รวมไปถึงฟรีแลนซ์ทั้งหลายด้วยนะคะนี่คือกลุ่มที่หนึ่งนะคะส่วนกลุ่มที่สองก็คือ ลูกจ้างผู้รับเงินเดือนประจำนะคะเราจะมาดูว่าสองกลุ่มนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับกลุ่มแรกท่านที่มี ธุรกิจส่วนตัวนะคะทุกประเภททุกแนวรวมถึงพ่อค้าแม่ขายด้วยนะคะ The Lovers Queen of Pentacles Three of Swords Four of Wands นะคะ Eight of Cups นะคะแล้วก็ Ten of Swords นะคะอืม ซื้อมาขายไปต้องระวังได้ของปลอมระวัง ระวังเอ่อในเรื่องของคุณภาพถ้าคุณเป็นผู้ซื้อ สินค้ามาเพื่อขาย คุณต้องดูให้ดีดูให้ละเอียดรอบคอบตกลงราคากันให้ชัดเจนถ้าจะให้ดีคุณควรเดินทางไปดูของสิ่งนั้นแต่ถ้าไม่สะดวกคุณก็ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบถ้ารู้สึกไม่มั่นใจขอให้ฟันธงไปว่า ไม่เอาดีกว่า <laughs> หุ้นส่วน หรือบุคคลผู้เป็นคู่ค้าคู่เจรจาคู่กรณี จะเข้ากันได้ดีมีเคมีต่อกันเจรจากันง่ายปิดการขายง่าย การนำเสนอราบรื่นไม่ค่อยมีปัญหา หุ้นส่วนหรือคู่ค้าคู่เจรจาจะมีความซื่อสัตย์จริงใจแล้วก็ช่วย support สนับสนุนได้ดีนะคะ การค้าถึงแม้ว่ายอดและตัวเลขมันอาจจะไม่ได้สูงมากแต่ว่ามันก็ไปได้เรื่อยๆนะคะเรียกว่ามีความสม่ำเสมอพอสมควรนะคะมาดูกลุ่มที่สอง กลุ่มผู้เป็น เอ่อ ลูกจ้างประจำ มีงานประจำทำ มีเงินเดือนอยู่ ทำงานอยู่ในองค์กรต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ และรวมไปถึงผู้ที่ตกงานด้วย <laughs> นะคะ อ่ะ มาดูกัน สอง เอ้ย <laughs> Two of Pentacles นะคะ Ten of Cups Two of Wands The Emperor The High Priestess แล้วก็ Seven of Swords นะคะ อ่า มันเรียกว่าเป็นข่าวดีหรือเปล่าก็ไม่รู้เป็นข่าวดีแล้วกันนะคะ คนที่เป็นหัวหน้าคนที่สูงกว่า คนที่มีระดับสูงกว่าเป็นผู้บังคับบัญชาของเราเนี่ย มองเริ่มมองลงมาและเริ่มจ่ายงาน เริ่มท้าทายเราลักษณะว่า เห็นเราทำงานได้ เห็นเราทำงานโอเค ก็เลยอยากเพิ่มเติมมอบหมายให้คุณทำงานมากขึ้น ซึ่งครั้งนี้มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา ไม่ใช่เรื่องปกติ เพราะว่าคุณกำลังถูกทดสอบ คุณกำลัง เอ่อ ถูกพิจารณาว่า ควรจะ คุณควรจะได้รับโอกาสที่จะเติบโตขึ้นไปหรือเปล่า โดยผู้บริหารหรือผู้ ผู้ที่ เอ่อ มีสถานะทางการงานสูงกว่าคุณกำลัง เอ่อ เรียกว่าประเมินคุณอยู่ด้วยการแจกจ่ายงานให้มากขึ้น ให้คุณลองทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำ หรือให้คุณลองทำในสิ่งที่ เอ่อ ขยายความสามารถ เพิ่มขีดความสามารถของคุณ มากขึ้นไปอีก อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยบ้าง แต่ว่าอย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ ครั้งนี้มันคือบทพิสูจน์ที่สำคัญของคุณที่จริงๆเลย สำหรับคนที่ว่างงานอยู่เป็นไปได้ว่าอาจจะ ได้งาน มากกว่าหนึ่งที่ ซึ่งคุณก็เลือกแล้วกันว่าอันไหนมัน มันรู้สึกโอเคกว่ากัน หรือว่าคุณน่าจะไปกับองค์กรไหนได้ดีกว่าอะไรเงี้ย แต่ถ้าต้องการดูแบบเจาะลึกแบบละเอียดแล้วก็ ก็ทักหมอขวัญมาได้นะคะ ก็สามารถดูให้ได้ว่า เอ่อ งานไหนดีกว่า งานไหนปังกว่า ควรจะตัดสินใจแบบไหนก็จะให้แนวทางไกด์ไลน์ให้นะคะ อ่า มาดู ขอดูไพ่รูนหน่อยว่า ไพ่รูนนี้จะ ชี้นำ หรือแนะแนว ดวงการงานให้กับชาวราศีกันอย่างไรอีกบ้างนะคะ โอ้ ไพ่ใบนี้ขึ้นบ่อยมากเลย ก็ เอ่อ การจัดการงานหรือทำการงานหรือการวางเป้าหมายต่างๆ คุณจะต้องจัดระเบียบ ทำให้เป็นระบบ ถ้างานคุณเป็นระบบ คุณจะทำงานได้เร็วและเห็นผลสำเร็จเร็วกว่าคนอื่นนะคะ อะไรที่มีความสุ่มเสี่ยงทุกชนิดช่วงนี้ห้ามแตะ นะคะ พยายามอย่าเข้าไปเกี่ยวข้อง อย่าลงทุนสีเทาๆ อย่าลองอะไรที่เป็นสีเทาๆนะคะ ไม่ควรทำอะไรที่มีความเสี่ยงนะคะ เลือกแนวทางที่ เอ่อ ชัวร์ๆไว้ก่อนจะดีกว่านะคะ โอเค อ่ะ เรื่องที่สองก็เรื่องการเงินสินะนะคะ <laughs> เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีกันในช่วงเดือนธันวาคมนี้ จะมีการเงินอย่างไรบ้าง มีระบบอย่างไรนะคะ มีโชคลาภหรือเปล่า มีไหมมากน้อยแค่ไหน หรือไม่มีเลยนะคะ ดวงการเงินของชาวราศีกันย์ประจำเดือนธันวาคมนะคะ Six of Pentacles Knight of Cups Queen of Swords Six of Cups Three of Pentacles Five of Pentacles เอ่อ เรื่องการเงินของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ไม่ค่อยจะมีอะไรฟลุกๆ ไม่ค่อยจะมีอะไรที่มาแบบง่ายๆ ส่วนใหญ่แล้ว เอ่อ โชคทางการเงินของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนธันวาคมนี้จะเป็นลักษณะของการเจรจาการค้าขาย การทำข้อตกลง การเซ็นสัญญานะคะ การขายที่ได้กำไร การซื้อมาขายไปที่ทำกำไรได้ดีนะคะ การเจรจาขอยืมเงิน ขอกู้เงินเป็นไปได้ดี แต่ในเรื่องของโชคลาภ การเสี่ยงโชค หรือการได้อะไรมาแบบฟรีๆ แบบเสน่หาต่างๆเนี่ยไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะคะ หวังว่าจะได้เงินก้อนจากการเสี่ยงโชคไหม ยังไม่ได้นะคะ เงินก้อนเล็กก็ยังไม่ได้ เงินก้อนใหญ่ก็ยังไม่มา ก็เรียกว่า เอ่อ การใช้จ่ายอยู่ในเกณฑ์ราบเรียบ ไม่หวือหวามากนะคะ อ่ะ มาดูในไพ่รูนซิว่าพูดถึงดวงการเงินอย่างไรบ้าง ดวงการเงิน อ่ะ ให้ประเมินตัวเอง ดูตัวเอง จัดสรรวางแผนให้เหมาะสมให้ดี อันไหนที่พอดีแล้วก็ เอ่อ รักษาไว้ อันไหนที่เกินไปก็ควรจะลดลดหน่อยนะคะ ถ้าคุณเข้าใจตัวเอง ถ้าคุณเห็นระบบการเงินของตัวเอง ไม่คิดเข้าข้างตัวเองเกินไป คุณก็จะอยู่รอดได้นะคะ โอเค อ่ะ เรื่องสุดท้าย ด้านของความรักนะคะ ดูซิว่าชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ มีดวงความรักอย่างไรบ้าง ไพ่บอกอะไรบ้างนะคะ Two of Swords นะคะ Ten of Swords The Empress Four of Swords นะคะ Ten of Pentacles แล้วก็ Queen of Cups อ่า ลืมบอกไปว่าในการเช็คดวงความรัก เอ่อ ของไพ่ทาโร่ของอาจารย์ขวัญในวันนี้ก็จะแบ่งเรื่องดวงความรักเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกจะเป็นเรื่องของคนมีคู่นะคะ คนที่มีคู่ มีแฟน มีสามี มีภรรยา มีคู่ที่ชัดเจนอยู่แล้ว หรือว่าคนที่มีคนคุยที่มีความจริงจังในการคุยเพื่อพัฒนาจะอยู่ในกลุ่มแรกนี้นะคะ คือไพ่ไพ่ชุดนี้ ไพ่อีกชุดหนึ่งที่จะเปิดก็คือคนโสด โสดจริงๆ หรือมีคนคุยแบบ คุยไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรมาก คุยเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ กลุ่มแรกของคนมีคู่ก็คือ ใครที่มีสองให้ระวังนะจ๊ะ เราอาจจะโดนเทแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ คนที่คบซ้อนระวังถูกเท คนที่ไม่เคยรู้ว่าตัวเองถูกคบซ้อนอาจจะค้นพบว่าเขามีใครสักคนอยู่ที่มาก่อนเราต้องระวังมากๆนะคะ อย่าเพิ่งนอยในด้านคำทำนายนี้ค่อยๆตั้งสติพิจารณาอาจจะไปสอดส่องดูก่อน เจอไม่เจอไม่เป็นไร เอ่อ สิ่งที่อ่านไปอาจจะไม่ใช่ดวงของคุณก็ได้นะคะ แล้วก็คนที่มีปัญหาด้านความรักนะคะ คู่รักของคุณก็จะพยายามหาทางออก เอ่อ พยายามทำให้คุณสบายใจขึ้น ถ้ายกตัวอย่างเช่น ถ้าแฟนเราเจ้าชู้แล้วเราจับได้ เขาก็อาจจะพยายามหาอะไรมาเยียวยาเรา <laughs> ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือเงินหรืออะไรก็ตาม เขาอาจจะเยียวยาเพื่อให้เขาอยู่รอดปลอดภัยไปก่อนสักระยะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ปัญหาที่แท้จริงมันยังไม่ถูกแก้นะคะ มันก็ยังแย่ๆอยู่นะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยแล้วคุยแบบจริงจัง ในช่วงระหว่างนี้เขาอาจจะ เอ่อ อยากเปิดใจคุยกับคนอื่นด้วย ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ผิดอะไร แต่ว่าเราเองเราก็ต้องแบบประเมินสถานะตัวเองด้วยเนอะว่าถ้าเกิดเราชอบเขาไปมากแล้ว งั้นเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะนะคะ โอเค อ่ะ มาดูที่คนโสดนะ ดูซิว่าไพ่บอกอะไรบ้างสำหรับคนโสดโสด <laughs> นะคะ ชาวราศีกันย์ที่ยังโสดอยู่นะคะ จะมีความรักหรือยัง อ่า Page of Pentacles นะคะ Ace of Swords King of Swords นะคะ Six of Swords Seven of Cups Temperance โอเค อ่ะ พูดถึงคนที่คุยขำๆอยู่ ถ้าคนโสดคนไหนชาวราศีกันย์ที่โสดอยู่ คนไหนที่มีคนคุยขำๆอยู่ตอนนี้ต่อไปจะไม่ขำแล้ว เขาจะเริ่มจริงจังละ นอกจากจริงจังก็อาจจะเริ่มหึงหวงละนะคะ ก็คุยกันดีๆแล้วกัน แล้วก็ตกลงกันให้ชัดเจนว่าจะประมาณไหนนะคะ ส่วนคนที่โสดจริงๆ มีสิทธิ์เป็นไปได้สูงที่จะได้เจอคนโสดเหมือนกันมาคบมาคุยนะคะ มาคุยศึกษามาคุยจริงจัง ได้สานสัมพันธ์ต่อ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เพิ่งอกหักมา คนที่เพิ่งโดนเทมา ก็เลยเซมาหาเรา อะไรทำนองนี้นะคะ คนที่เป็นเพื่อนกันที่โสดทั้งคู่ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะหันมาป้ากันแหม <laughs> อาจจะผีผลัก แล้วก็มาป้ากันแหม โสดกับโสด เป็นเพื่อนกัน ก็กลายเป็นแฟนกัน อะไรทำนองนี้นะคะ เอามาดูซิว่าไพ่รูนส์บอกอะไรเกี่ยวกับดวงความรักของชาวราศีกันในช่วงเดือนธันวาคมบ้าง ปิ๊ง โอเค อะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องของอารมณ์นะคะ คุณต้องเตรียมมือรับผลกระทบนั้น คุณอาจจะรู้สึกแย่รู้สึกไม่ไหว แต่คุณก็ต้องยอมรับความจริงนะคะ ถ้าเกิดว่าในด้านความสัมพันธ์ในด้านความรักมันกลายเป็นเรื่องแบบรุนแรงขึ้นมา คุณต้องหาทางออก ต้องพยายามดูแลตัวเองนะคะ ก็ขอให้ไม่เกิดขึ้นแล้วกันนะ ในเรื่องของความรุนแรงมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เอ่อ มัน เอ่อ ความรักมันน่าจะคุยกันได้อะ ก็แต่ถ้ามันต้องมีเรื่องรุนแรงเราต้องเอาตัวรอดนะคะ เราต้องวางแนวทาง ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนรุนแรงด้วยในระดับหนึ่งนะคะ โอเค ก่อนจะจบคลิปนะคะ หมอขวัญขอฝากไว้นิดนึงก็คือคำทำนายไหนที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีอ่ะ อย่าพยายามไป เอ่อ เก็บไปคิดนะคะ ไม่ต้องเก็บไปคิด ไม่ต้องเอาไปนอยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณได้ฟังไปมันอาจจะไม่ใช่ดวงของคุณนะคะ แต่ถ้าอย่างไรก็ตามคุณยังรู้สึกไม่ดี นอนไม่หลับ หรือกินไม่ได้ อะไรเงี้ย เครียดนะคะ ก็ขอให้ตั้งสตินะคะ ยังไงหมอขวัญก็ขออวยพรให้คุณชาวราศีกันเนี่ยจงประสบพบแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอให้แคล้วคลาดจากภัยร้ายนะคะ วันนี้เท่านี้ก่อนนะคะ คราวหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ